อ่าบักหลายเป็นอยู่ได้ดี พวกอนาคามีหลายขึ้นหลายขึ้น ใสงาม สิลอยแบบ นิ่มๆเด้บ่ได้ฟุบฟับฟุบฟับเด้ อันพวกเฮาที่มันบ่ติดอันเป็นฟุบฟับฟุบฟับนั่นบ่ ได้ไปกิน นั่นแหละแต่ว่านี่ลอยแบบคืออันงามๆเลย เออบัดแลบออกมาแล้ว บ่มี <laughs> มันละเอียดโพด ได้ว่าอยู่เด้ โอ้ยก็ติดให้กูในสูว่ะ <laughs> พอให้ หมู่ได้ปลื้มใจแน่ซั่น มีอยู่อันนึงล่างๆอันอยู่หัวเพิ่นนั่น ล่างๆไปขยายเบิ่งเอาอุ้ยบ่เอาหรอกซ้ำนี่วะ <laughs> อยากได้ชัดเจนนะ ตอนท้ายมันหลายโพดแล้วเป็นวงแบบ คือเฮาเป่าอ่านไหม เป่าฟองสบู่ที่มันไปไหมเต็มอยู่ในนี้ ปาดแทบออกมาแล้วขันบ่มีซ้ำเฮ้ย <laughs> ต้องให้พี่บ้า ถ่าย เนาะ <laughs> รู้จักว่าพี่บ้า อีหมีเด้อครับมันบ่ได้จักหยังเด้มันถ่ายไปมัน ผู้อื่นๆที่หูจักแล้วสิสิโอ้ยติดให้กูได้โอ้ยทันดีเด้แต่ว่าพี่บ้าบ่จักหยังเอาคือเป็นได้ดีว่าคือเป็นสีว่าเลย <laughs> มันเป็นจังซั่น มันกะ ดีอย่างหนึ่งที่ว่า สิ่งแปลกๆซึ่งแต่เก่าเฮาบ่เคยมีแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าบัดนี้ถ้าไปถ่ายอยู่มื้ออื่นก็สร้างถ้านึกถึงมีคือเก่า ถ้านึกถึงเด้ถ้าว่านึกถึงก็บ่มีหรอก นอกจากอื่นๆเขาสิปรากฏขึ้นให้เห็นเท่านั้นแล้วเออ <coughs> อื่นๆนี่คือจักสิหยังเด้แล้วแต่ สิสิรู้จักกัน <laughs> แล้วแต่สิรู้จักกัน ของแปลกๆมันก็เฮ็ดได้ส่ำนั้นแหละ อิหยังก็ดีแล้วร่วมเป็นไดปกติบ่
ก็ได้จักหนึ่งแต่ก็บ่เมื่อย
เออก็สร้างมันดอกบ่มือหัน ว่าแต่มันผ่านผ่านพระไปก่อน ผ่านพระไปฟึบบ่มือแล้วแล้วไป สร้างตัวนั้น บ่ให้ชินบ่ให้ติดนะการเห็นก็เห็น นะมันก็เห็นบ่เที่ยงคือกันนั่นแหละก็เท่านั้นแหละแต่ว่าเห็นไปผ่านก็ผ่านไปบ่ต้องไปติดใจบ่ต้องไปวิจัยวิจารณ์หาคำตอบมัน ปล่อยมันเลย สักแต่ว่ารู้ไปจังซั่นมันสิหลับคือมันหลับ ไปจังซั่นล่ะเฮาเทียบว่าหลับนั่นแหละ <laughs> อิหยังก็สร้างใจเป็นคิดเรื่องใดคือตาซื่นดีแท้
ไปไหนอยู่ค่ะ
เห็นเห็นแบบไหนเอา
อยู่กับองค์ปฐมค่ะ
มันได้ใสก็แสดงว่าขึ้นอยู่กับใจเฮา ถ้าใจเฮาใสก็คือพระก็ใสนำเด้ ถ้าใจเฮาบ่ใสก็พระก็บ่ใสคือกัน มันอยู่นำเฮาเด้บ่ได้อยู่นำเพิ่นเด้ <laughs> ความใสความสะอาดของการเห็นแต่ละคนแต่ละคนนั่นนะ นี่ศีลเด้
ผมเก่าครับ
ใครอยู่ตะบะโกน <laughs> ใครช่วยเด้ นี่จากกันเนี่ยหน้าสั่น <laughs> ซ้ำเก่าคือกันอยู่ดี <laughs> บ่ต้องเคร่งเครียดเฮ็ดคือเฮ็ดเล่นนี่ไหม เฮ็ดแบบสบายๆไปเลยถ้าแบบบ่ต้องเพ่งบ่ต้องเคร่งบ่ต้องเครียดบ่ต้องหยังบ่ต้องอยากเห็นบ่ต้องอยากรู้อิหยัง เฮ็ดเล่นๆมือนตาเบิ่งแน่หลับตาแน่มือนตาแน่หลับตาแน่เฮ็ดไปอย่างสั่นล่ะ เออ มันบาดมันเป็นทั้งพึบไปโลดดอก ง่ายๆนึงดอก
เวลานั่งเบิ่งพระนั่งไปนั่งมาเบิ่งสีใสๆเลยครับ พระองค์นี้
เออก็นั่นแหละ
บ่บ่เขียวเขียวสิเป็นใส ดีเลยครับ
เออก็จังสั่นแหละ นั่นแหละ บ่ต้องอยากหยังละเอาซ้ำนั่นล่ะ <laughs> เว้าไปสิคิดฟุ้งซ่านไปทั่วทีป <laughs> อืมก็เอาแบบนั้นแหละใสก็ใส แบบนั้นแหละ ยายลาตี คิดฮอดเฮือนติแล้วนี่ นะ มันอยู่แค่หูดังนี่ก็สิ <laughs> ซึ่งหาของอยู่หั่นแหละโอ้ยเนาะ ยังบ่ฟังอยู่บ่เข้าใจบ่จอเลย
พวกเขาพวก
<laughs> ยายบุญนะเว้าหมู่ฟังแหน่ <laughs> อิหยังก่อน
นอนหลับ
นั่นหลับ <laughs> เออหลับก็หลับ <laughs> เฮ้ยพยามารว่ามาเว้ย เปลี่ยนกันกับยายนั่น เจ๊ตุ้ยตอนหลับติ <laughs> เป็นสั่นเนาะ พวกนั้นเด็กเป็นไงก้มตุสุติสิอยู่นั่น เสื้อสายไล่แรงสายเลือดเดียวกันนั่น <laughs> อีเตี้ย เฮ้ย พวกนั้นเด็กเป็นไงล่ะ นี่ยังวงกลมๆอยู่ทั้งหัวอยู่เด้
ก็คือจั่งมีหยังมากินนี่
มันซิมไปทางใดล่ะ
บ่เป็นคำค่ะ แต่ว่าเป็นแบบเป็นคือเสียงแบบคือกินนี่
นั่นน่ะมันมีอย่างอยู่ทั้งหัวอยู่ไปขยายเบิ่งเอาเด้อ วงกลมๆมันแหละ ว่าชัดปานใด บอกหยังนอบ่ <laughs> ปล่อยมันเลยแหม เป็นธรรมดาเห็นชิ้นเข่าชิ้นเข่ามันจังสิลึงได้ดอกแนวมื้อนี้ อาศัยการฝึกดูๆแก้แบบใดบ่ต้องแก้ฝึกดูๆวิธีแก้นั่น ทำให้มากทำให้บ่อยทำให้มันชินมันยังสิแก้ได้ นะจ๊ะเฮ็ดจังใดเฮ็ดจังสั่นเฮ็ดจังซี่มันบ่เป็นอีกดอก ปล่อยมันไปโลดแล้วแต่มันสิเกิดขึ้นแต่ละมื้อบ่คือกัน เฮ็ดดูเข้าดูเข้าก็ค่อยเข้าใจไปเองในตัวเองนั่นแหละอย่างก็เลย จังนั้นก็แซงเขาดอกไอ้เตี้ยมันหมาเลียดากอยู่แล้วฝุ่นเสียวมันออกลูกอยู่ฝุ่นหกโต <laughs> คือเก่าโอ้ยเป็นตะนาย แต่ว่า ปวดหัวก็แล่นเมื่อเมื่อเฮือนคุ้นคุ้นโอ้ยว่าแบบนี้อย่าง ผู้เขาอยู่ไกลๆเขาก็ยังว่าบอกวิธีให้ก็ฟ้าวแต่อยากเศร้าเลยนะก็ได้ เฮ็ดให้กูแน่เฮ็ดให้กูแน่โอ้ยอีหามึงยัง <laughs> อยู่ทั้งกูแท้ๆยังสิมาอยู่บอกให้เฮ็ดเอาเองเฮ็ดเอาเองอยู่ก็เลย เฮ้ย จังซั่นล่ะบัดใจคำใดก็สอนให้คือกันแม่นบ่ เฮ็ดจังซี่จังซี่แหมแม่นบ่ มันหาบ่เป็นแม่นบ่ <laughs> สอนอยู่แต่ว่ามันบ่เป็น มันมีแต่จินตนาการมันบ่เฮ็ดไปนำ เขาว่า มันจะเอาแต่คำตอบ แล้วก็อยาก อยากเศร้าพึบไผก็อยากเศร้าเบิดนั่นแหละแต่ว่าอย่าข้ามขั้นตอน เรื่องสั้นล่ะ เห็นแล้วบอกของเจ้ายายราตรี หาหยัง <laughs> เห็นแล้วบ่คิดพ่อแล้วบ่
บ่ค่ะ
เอาไปกลับขึ้นเมื่อไปหาซะวันนี้เอาพ่อเอาละซ้ำนั่นละ